สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 10 นะครับผมให้หัวข้อมานี้ว่าการพูดกับผู้ที่ไม่สนใจเหตุผล ในพระคัมภีร์ในกิจการบท 22 เนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลได้ฝ่าวิกฤตอย่างหนึ่งก็คือท่านเองนั้นเกือบจะถูกพวกปุโรหิตเนี่ยนะครับจัดการท่านแต่ว่าทหารเนี่ยนะครับก็ได้ช่วยเหลือท่านนะครับโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกอย่างก็ดีขึ้นเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงปกป้องท่านและแต่ว่าท่านเองนั้นพยายามครับที่จะพูดให้คนเหล่านั้นเนี่ยฟังว่าพระเจ้านั้นมีแผนการอย่างไรเพราะท่านนั้นรักและเป็นห่วงชาวยิวพระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกว่าฝ่ายเปาโลจึงเพ่งดูพวกสมาชิกสภาแล้วกล่าวว่าดูก่อนท่านพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าได้ประพฤติต่อพระพักตร์พระเจ้าล้วนแต่ตามจิตสำนึกที่ดีจนถึงทุกวันนี้อานาเนียผู้เป็นมหาปุโรหิตประจำการจึงสั่งคนที่อยู่ใกล้ให้ตบปากเปาโลเปาโลจึงกล่าวแก่ท่านว่าพระเจ้าทรงตบเจ้าผู้เป็นผนังที่ฉาบด้วยปูนขาวเจ้านั่งพิพากษาข้าตามธรรมบัญญัติและยังสั่งให้ตบข้าซึ่งเป็นการผิดธรรมบัญญัติหรือคนทั้งหลายที่ยืนอยู่จึงถามว่าเจ้าพูดหยาบคายต่อมหาปุโรหิตของพระเจ้าหรือเปาโลจึงตอบว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านเป็นมหาปุโรหิตมีคำเขียนไว้ว่าอย่าพูดหยาบช้าต่อผู้ปกครองเมืองพระคัมภีร์ในตอนนี้เราจะสังเกตว่าท่านเปาโลเนี่ยนะครับพยายามพูดอธิบายให้กับพวกปุโรหิตฟังว่าท่านเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะอะไรแต่คนเหล่านั้นไม่สนใจเหตุผลครับเมื่อท่านเริ่มต้นกล่าวเป็นภาษาฮีบรูกับคนเหล่านั้นแทนที่พวกเขาจะฟังเขาตบปากอาจารย์เปาโลครับที่ตบปากเนี่ยนะครับมันเป็นการผิดธรรมบัญญัติเพราะว่าธรรมบัญญัติเนี่ยนะครับได้กล่าวกับเราบอกว่าจะต้องมีการไต่สวนก่อนที่จะมีการลงโทษแต่พวกเขาไม่ได้ไต่สวนอะไรเลยนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อท่านพูดกับคนที่ไม่สนใจเหตุผลท่านทำอย่างไรประการที่1นะครับเราได้ข้อคิดว่าพูดความจริงไปอาจทำให้ตนเองเจ็บพระคัมภีร์ในข้อที่1ข้อที่2ทำให้เราเห็นว่าท่านอาจารย์เปาโลพูดความจริงไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคนประเภทที่ไม่มีเหตุผลดังนั้นเองเนี่ยนะครับคนที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยผมว่าอย่าเสียเวลากับเขาเลยดีกว่าครับนะพูดความจริงไปก็ไร้ประโยชน์เพราะเขาคิดด้านลบกับท่านอาจารย์เปาโลตลอดเวลาดังนั้นเองนะครับเหมือนกับท่านอาจารย์เปาโลกำลังสอนเราเลยนะครับว่าพูดจริงไปก็โดนตบอยู่ดีนะครับอันที่2ครับพูดเหตุผลเนี่ยนะครับอาจจะถูกตอกกลับโดยการใช้อำนาจพอท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงเหตุผลว่าทำไมตบท่านอย่างนี้เขาบอกว่าแล้วทำไมล่ะในเมื่อเจ้าพูดหยาบช้าต่อผู้ปกครองเมืองนะครับก็คือเป็นมหาปุโรหิตโดยที่ไม่มีการไต่สวนก็ถูกตัดตอกกลับมาว่าพวกเขาเป็นมหาปุโรหิตวันนี้นะครับการอธิบายถึงเหตุผลของท่านอาจารย์เปาโลแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับเพราะคนเหล่านั้นไม่มีเหตุผลไม่สนใจเหตุผลอันที่3นะครับอาจารย์เปาโลได้แสดงออกโดยการให้เหตุการณ์นั้นผ่านไปได้โดยการพูดถ่อมใจครับท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวในข้อที่5ว่าขอโทษนะที่กล่าวว่าท่านไปเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่ากล่าวหยาบช้าต่อมหาปุโรหิตถ้าพูดดึงดันไปแน่นอนครับว่าคนเหล่านี้ก็คงจะตบอีกแล้วครับนะแต่ว่าท่านเองก็เรียนรู้จากการที่จะถ่อมใจพระเยซูคริสต์เจ้าเองเนี่ยนะครับพระองค์แตกต่างจากเปาโลตรงที่ว่างานของพระองค์เสร็จแล้วและพระองค์ทรงตอบพวกปุโรหิตนั้น แบบรุนแรงมากพอสมควรนะครับแต่เปาโลงานยังไม่เสร็จครับดังนั้นเองท่านจึงจะต้องอดทนรอคอยในข้อที่ 6 ท่านเปาโลเนี่ยนะครับเห็นว่าที่ประชุมเนี่ยนะครับมีพวกฟาริสีกับสะดูสีอยู่แน่นอนว่าฟาริสีนั้นเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายส่วนสะดูสีไม่เชื่อครับท่านก็บอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นฟาริสีและเป็นบุตรของฟาริสีที่ข้าพเจ้าถูกพิจารณาในวันนี้ก็เนื่องด้วยการเป็นขึ้นมาจากความตายท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวในอันที่ 4 ก็คือว่าการพูดความจริงเนี่ยนะครับท่านพูดด้วยปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนปรากฏว่าพวกที่เป็นฟาริสีกับพวกสะดูสีทะเลาะกันเองครับตอนนี้ไม่ได้สนใจท่านอาจารย์เปาโลและสนใจทะเลาะกันเองเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายอีกฝ่ายหนึ่งไม่เชื่อขอบคุณพระเจ้าครับเหตุการณ์นั้นในข้อที่ 10 บอกว่าเมื่อมีการโต้เถียงรุนแรงขึ้นนายพันกลัวว่าเขาจะยื้อแย่งจับเปาโลฉีกเสียท่านจึงสั่งพวกทหารให้ลงไปรับเปาโลออกจากหมู่พวกนั้นและไว้ในกรมทหารเมื่อท่านอาจารย์เปาโลได้กล่าวกับคนที่ไม่มีเหตุผลพูดความจริงไปก็ทำให้ตัวเองเจ็บพูดเหตุผลไปก็อาจจะถูกตอกกลับด้วยอำนาจพูดด้วยความถ่อมใจมันก็เป็นเหตุการณ์ทำให้เราสามารถจะเดินไปเฉพาะหน้าได้ถ่อมใจกับเขาก็ดีนะครับและประการที่ 4 ในการแก้ปัญหาต้องพูดด้วยปัญญาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่อย่าคาดหวังกับคนประเภทนี้หรอกครับเสียเวลาเปล่าๆไม่ใช่พรครับ